นั่นไง
เอานักเรียนเป็นอะไรไปคะเนี่ย
ดูออกเลยดูออก
งั้นมาทางนี้ค่ะโอ้
อะไร
เดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดาลี่ไม่ใช่ดาลี่คอเกตคอเกต
คอเกตไม่ใส่หมวกอย่างนี้
รอจนเมื่อยแล้วนะ
แกนดับรับอะไรบุตองรับอะไรบุตอง
แกนดับเลิฟกูด
เออโอเคโอเค
ตอบก็ตอบค่ะ คำเตือนเตือนแบบเตือนจริงๆเนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกม จี ที เอ Roleplay ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆในเกมนี้ทางตัวเจ้าของช่องเองมีความอินมากๆกับการสวมบทบาทแบบจริงๆจังๆดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศคำหยาบความรุนแรงเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้คำแนะนำกับลูกๆที่น่ารักของท่านด้วยนะคะส่วนนางเด็กคนไหนที่ยังแอบดูและแยกแยะไม่ออกว่านี่คือการแสดงพวกหล่อนออกไปส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังคอยสนับสนุนพี่และเป็นเด็กดีที่ทำตามคำเตือนพี่รักพวกหนูนะคะ ปอลอคลิปที่มีเนื้อหาแบบนี้เจ๊จะทำการติ๊กว่ามีเนื้อหารุนแรงมีคำหยาบเพื่อเป็นการป้องกันเด็กๆไม่ให้มาดูนะคะส่วนใครที่โตแล้วก็มามาดูกันอีหอยเหมอ
ผู้เสพความตายครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะวิ่ง วิ่งเร็วจังวะ เจ็บจังเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เอาไม่ละโค
ปล่อยฉันออกไปนะปล่อยฉันออกไป พวกเจ้าผู้เสพความตาย
เพื่อนเจ้ารักเจ้าจริงๆมันต้องตามหาเกาะนี้ให้เจอ
เลนมี่หลุดอยู่ตรงโรงพยาบาลทุกคนเลยทวิตดิ
เพื่อนบ้านฉันก็ถ่ายรูปลงทวิตอยู่เลยค่ะหวาน
ไม่ไม่เธอเลนเลนเลนมี่มันโดนจับมันนี่
หนึ่งคนค่ะ
พัทยาหนีหรือเปล่าเมื่อกี้
ใครจับนางตอนนี้มา
โอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวอะไร
ระวัง ระวัง
ทำไมนางมันลายอ๋อจุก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 อ๋อหลบได้จุก อ๋อจุก ทำไมอ๋อ เขาปล่อยให้เราหนีเหรอเนี่ยเขาปล่อยให้เราหนีเหรอ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ใครอะ โอ้ยจะถึงอยู่แล้ว
ปล่อยอะไร
อ้าช่วยด้วย ช่วยด้วย
ขอยืมหน่อย
ช่วยด้วยไปแล้วไปไป น่ากลัวจังเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยภรรยาขึ้นเลย
ไป ไม่ใช่ภรรยาค่ะนาตาชา โจ๋คุณพี่ค่ะจะมีข้างในอีกตั้งเยอะค่ะโอ้ยเป็นเกาะกลางทะเลเหรอเนี่ยพวกพวกคุณวิญญาณมันลายมากเลยค่ะรุ่นพี่รุ่นพี่คะรุ่นพี่คะตอบหน่อยค่ะรุ่นพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพวกผมอยู่ระหว่างปฏิบัติการ
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะอ๋อเขาไปอยู่เราบริการอยู่ไกลมากอ่ะโอ้โหเกาะกลางทะเลอ่ะ จริงๆเอาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวใครมารับก็ได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพยายามซ่อนตัวนะฮะ
โอเคค่ะซ่อนตัวซ่อนตัวซ่อนตัว
อ่าเดี๋ยวตอนนี้
ออกมาครบยังอะพี่
ยัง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 ไอ
รักษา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 ผู้บาดเจ็บด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ support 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 อยู่นี่หมดเลยใช่ไหม
support เดี๋ยว support ไปกับผมคนหนึ่ง
ไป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 เองไปเองเดี๋ยวไปเองไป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 
นาตาชาพัทยายังอยู่ข้างในอยู่เลยอ่ะ ต้องแอบไปอ่ะ
อ้าวเกมอีทำไมโดน
อ้าวพัทยา มาแล้วเหรอพัทยา
อ้อยล้ม
สัจจานค่ะพัทยามาอยู่น่ากลัวมากเลยค่ะ
ยังไงบ้างคะไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมศาสตราจารย์
มันใจกัน
ขอโทษทีศาสตราจารย์อยู่มา
อะไรอ่ะ ว้าย อ้า อ้า เจตสกีซีโอ มาแล้ว เรือนี้เหรอจะมา จะมาแบบทำให้นาตาชางง ฉันอะทำภารกิจนี้มาแบบ นักต่อนักแล้วฉันรู้ทางมันอยู่ไหน หลอกฉันไม่ได้หรอกไอเรือยอชต์เรืออะไรวะไอเรือรบ นั่นไง
เอ้านักเรียนเป็นอะไรไปคะเนี่ย ทำไมมาถึงตรงนี้อ่ะผู้เสพกลับมาเหรอ
ดูออกเลยดูออก
อ้าว มิสจะทำคะนักเรียนเป็นอะไร
อาจารย์คะน่ากลัวมากเลยค่ะเมื่อกี้ไฟมาอะไรกันโดนไฟมาอะไรกันนะเผาตายเลยอะ
ศาสตราจารย์ว่าไม่น่าจะใช่เป็นไฟบาลากันนะคะ น่าจะเป็นระบำเพลิงพิษมากกว่า เพราะศาสตราจารย์เห็นเห็นพิษที่ยังอยู่ตรงนี้
อ๋อนั่นแหละค่ะหนูไม่รู้ว่าเสกใส่หนูเลยแล้วเจ็บมากหนูจะแบบหาที่ซ่อนตัวค่ะ
แล้วทำไมหนูมาตรงนี้ทำไมคะหนูมาได้ยังไงเนี่ย
มันมีระเบิดไฟอยู่ข้างบนนะคะตอนเมื่อกี้ค่ะตู้มแล้วหนูก็ตกใจกระโดดลงมาแล้วหนูก็อยู่ตรงนี้เลยอะค่ะแล้วหนูก็กำลังจะวิ่งขึ้นไปทางนู้นแต่ว่าโดนอีกรอบนึงอะค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะศาสตราจารย์
โอเคค่ะงั้นมาทางนี้ค่ะโอ้
อุ๊ยอะไร
เดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์ไม่ฉันโดนศาสตราจารย์ยิงใช่ไหม
เอาไปได้คิดอัพรา
ชอบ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 
เอาไปได้คิดอัพรา
ชอบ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 
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อาจารย์น่ากลัวมากเลยหมอกลงด้วยค่ะน่ากลัวมาก
ไปค่ะศาสตราจารย์ว่าเราคงจะต้องกลับกลับที่มหาวิทยาลัยแล้วขึ้นมาค่ะนาตาชา
ลอยอ๋อไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะนาตาชามามาไม้กว่านี้ค่ะ
ไปเลยค่ะไปเลย
อะไรนะ
ใครใครที่โดนจับตัวไปบ้างออกมาข้างหน้าหน่อยครับ
สู้ๆนะนาชา
ไปทีเบลไปอยู่ข้างหน้าไป
แล้วเหรอ
เคนดี้
เราคนเดียวนะคนเดียว
อะไรนะฮะไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
เคนดี้ใจเย็นนะเคนดี้ใจเย็นลูกเคนดี้ใจเย็นเคนดี้เลิกกลัวนะลูกเคนดี้เลิกกลัวนะลูก
แล้วเหรอที่โดนจับไปเนี่ย
ที่ผู้หญิงที่ใส่ชุดเป็นตานีเขาโดนกระทืบซ้ำหลายรอบเลย
ฉันเอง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 
ใจเย็นลูกคิดเร็ว
เออขอพูดสักหนึ่งประโยคได้ไหมคะเธอสองคนอีกแล้วเหรอ
อันนี้หนูไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนะคะศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ว่าพวกหนูควรตอดปีกกับลูกปีกพวกหนูเด่นเด่นมองจะดาวอังคารยังเห็นเลยครับเป็นใคร
เขามาหาหนูเองเพราะความสวย
ใช่หนูเปล่านะเขาเปล่านะหนูมาเอง
ใช่
แต่ที่หนูเห็นหนูเห็นพี่โดนกระทืบนะ
ได้ยินแล้วแววๆเมื่อกี้
เนื่องจากเวทมนต์ที่ปกคลุมบ้านและมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเสื่อมลงนะคะจึงทำให้วันนี้ได้มีผู้เสพความตายเข้ามาลักพาตัวนักเรียนของเราถึงในหอนอนเพื่อเป็นการปลอบขวัญสำหรับคนที่โดนจับตัวไปเดี๋ยวหลังจากนี้ให้มารับของปลอบขวัญที่อาจารย์โอเคไหมคะ
ดีใจขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ากลัวมาก
เลยขึ้นมาทันทีเลย
ส่วนนักเรียนที่เหลือนะคะก็ระวังระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่บาเรียกลับมาใช้งานได้ศาสตราจารย์จะทำการแจ้งทุกคนนะคะต่อไปนะคะรัฐมนตรีสกายพระประแดงนะคะมีอะไรจะกล่าวกับทุกคนค่ะขอเชิญท่านรัฐมนตรีค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ
อ่าเนื่องจากวันนี้นะครับผมเห็นการทำงานของพี่เฟกบ้านทุกคนนะครับที่ออกไปช่วยพวกรุ่นน้องเราเนาะพวกเพื่อนๆเราที่โดนลักพาตัวไป วันนี้ผมจะให้คะแนนบ้านทุกบ้านนะครับ บ้านละสิบคะแนนครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คะแนนที่ให้อ่ะเป็นเพราะความกล้าหาญของบรรดาพวกคุณทุกคนนะครับที่ได้กันร่วมกันต่อสู้เนาะขับไล่พวกผู้เสพความตาย
นึกนาน
พวกสัตว์มืดนะครับ
ครับทุกคนแยกย้ายได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เราประชุมบ้านต่อ
เขาได้อะไร
แยกย้ายได้ครับแยกย้ายได้เลย
ยืนเปิดกระชาก่อน
ไปเปลี่ยนสีชุดมานะเด่นเด่น
นะโมตัสสะสามจบ
นะโม
เออนาตาชาคะศาสตราจารย์อยากเห็นเอ่อชุดชุดชุดต้นกล้วยจังเลย
อ๋อที่เขาเรียกว่า
ยังไม่เคยเห็นเลย
บอกเลยนะครับตอนที่ผมไปช่วยนี่คือ
สวยมาก
บินถึงผมเห็น
ต้นกล้วย
เดี๋ยวไปเจอ
ต้นกล้วยใช่ไหมคะ
ขอดูได้ไหม
นี่ค่ะ
เราไปลงที่บ้านเลย
นางตานี
ดูชุด
สนใจมากเดี๋ยวถ่ายรูปไปลงให้ดู
เดี๋ยวขอคุยเรื่องกิจกรรม
เขาซ้อมหนูเหมือนเหมือนต้นกล้วยเลยค่ะหนูงงมากเลยค่ะ
วิญญาณนี่คะ
หนูชุดหนูมันได้จริงลูก
เป็นเป็นแฟนที่ทัดพูดไงคะ
เจอที่ไหนนะ
โอเคจ้ะใส่ชุดให้เรียบร้อยจ้ะ
เดี๋ยวเรา
ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์คะ
คะ
คือเขาต้องเกลียดดูระดับไหน
เรียบร้อย
เขาหนูไปทิ้งกลางทะเล
ไปทุกคนไป
น่ายังไม่ตอนยังไม่แต่งตอนยังไม่แต่ง
ไปได้เลยป่ะหรือว่า
ชอบชอบได้ไปได้แต่กูอีดาชาแน่เลย
ราชาอะไรนี่ถ้าราชาเป็นงี้นี่ราชาเป็นงี้นี่ดูเนี่ยราชา
เลือดดูเหลือห้าไม่ได้แล้วนะ
อ้าวเขาพี่
แล้วนางกำลังคาบอยู่เลยนะเมื่อกี้
กีดออกมากีดออกมา
ท้าทายเหรอฮะโทษกูเหรอโทษกูเหรอนะนะนางเกากี
กีดออกมา
สิริขึ้นเก่งอ๋อใครเสกอีกวะ
อีอีปงก็แหละอีปงก็แหละกูยังกูยังไม่ทันปล่อยพลังเลยเนี่ยกูยังไม่ทันปล่อยพลังเลยเนี่ยฮะ
กูยังไม่ทันปล่อยเลยนะ
เดี๋ยวกูตาย
ใครอ่ะ
เห็นไหมพลัง
ไฟมาอีกแล้วของใครอ่ะ
พลังฉันเพิ่งปล่อยเมื่อกี้เมื่อกี้หลอนแน่ๆปุง
ไม่ปุงเมื่อกี้ปุงไม่ได้ทำท่าจริงๆนะ
แล้วใครแล้วใครใครทำ
ย้อนดูได้
โอ้โหไกลมากไกลมากเลยสินะ มันจะมีเส้นขาวๆมันจะมองยากเส้นดูดีมันจะมีเส้นขาวๆอยู่อะเล็กๆเลยอะ
แต่ว่าถ้าอยากจะมองให้เห็นชัดๆก็คือต้องเอาปีกออก
นั่นไง
ถอดถอดปีกด้วย
ไม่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 อีกอีกมุมนึงทำเป็นทำมือตัววีให้เป็นมองที่หนึ่งอะเห็นชัด
อุ้ยทิพตายเลยทิพตายเลย
เพิงโลกัน
เพิงโลกันเพิงโลกเอ้า
แต่ว่าเราจะเล็งได้เหรอตอนที่เราเนี่ย
โอ้โหนี่เล็งแม่นจับบอกเลยถามละอูสิแม่นไหมอุ้ย เนี่ยค่ะศาสตราจารย์เจอคนใช้เวทแล้วค่ะศาสตราจารย์
คนไหนคนไหนคะ
เกากีค่ะเมื่อกี้มันวาร์ปเวทมิติอ๋อจำได้ค่ะจำได้ค่ะนั่นแหละค่ะ
อะไรอ่ะ
จับเขาพูดเลยค่ะคนนี้เขาใช้เวทฆ่าทิพย์ค่ะทิพย์ลองพูดสิทิพย์ลองพูด
ถังลืมเลยครับ
ลองพูดว่าเธอใครเธอเธอตายเธอตายเพราะอะไร
ตายเพราะโดนเกากีเสกเวท
เนี่ยตรวจสอบเลยค่ะตรวจสอบเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ตรวจสอบได้เลยค่ะในตัวเขาอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อาจารย์มองเข้ามาในตาค่ะ
มองเข้าไปในตาเลยเหรอ
มองเข้ามาในตาค่ะ
เขาได้เขาเป็นคนเขาเป็นคนที่ได้เวทช้าสุดค่ะแต่เขาลองเวทตรงหน้าหน้าหน้าห้องเมื่อกี้ค่ะ
หนูไม่เคยใช้เลยตั้งแต่หนูได้มันยังไม่เคยใช้เลยค่ะอยู่ดีหนูก็วาร์ปออกเลยค่ะ
อ่างั้นคุณคิดว่าใครปรับปรับ
ปีกเหลืองค่ะ
ไม่จริงค่ะไม่จริงอย่าอย่าค่ะ
ตั้งแต่เขาหายไปตั้งแต่เขาถูกเอ่อพวก
นี่ศาสตราจารย์
จับไปเขาเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะดิฉันเชื่อเกากีค่ะเกากีพูดถูก
ศาสตราจารย์ต้องถามทุกคนต้องถามทุกคนศาสตราจารย์ต้องถามทุกคนว่ายังไง
คุณมีเวทไหม
มีค่ะแต่ดิฉันไม่เคยใช้ในทางที่ผิดค่ะดิฉันใช้แต่ช่วยคนค่ะช่วยเหลือแมวศาสตราจารย์
คนดีนะคะ
ศาสตราจารย์ทำไมกูโดนล่ะศาสตราจารย์ไม่จริง
จะพาไปดูห้องที่กระทำผิดนะ
ไม่ดิฉันไม่ทำผิดค่ะอาจารย์หนูไม่ได้ทำผิดเลยนะคะศาสตราจารย์เกากีคนเดียวเลยค่ะศาสตราจารย์ไม่ศาสตราจารย์โดนใส่ร้ายค่ะต้องการทนายค่ะดิฉันต้องการทนายค่ะศาสตราจารย์
ผมทนาย
ทนายเหรอคะดิฉันไม่ผิดค่ะดิฉันโดนใส่ร้ายค่ะศาสตราจารย์เราคิดเลยค่ะเกากีเขาได้เวทสุดท้ายเลยค่ะเราใช้เขาใช้เวทไม่เป็นค่ะหนูว่าได้เวทมาตั้งนานแล้วค่ะหนูคุมเวทเป็นอยู่แล้วหนูไม่สามารถทำมันระเบิดได้หรอกค่ะศาสตราจารย์เกากีเพิ่งได้มาคนสุดท้ายเลยค่ะแล้วเขาว่าหลอกอยากลองใช้เวทมันเลยระเบิดอะค่ะโดนไม้กวาดไฟไหม้แล้วทิพย์ก็ตายค่ะไม่อาจารย์อาจารย์ลองคิดดูก่อนอาจารย์ ไม่ ทำไมเราโดนอะงง
เออทั้งที่ทำไมได้เสก
อีกคนอีกคนอีกคนที่โดนคนโดนคือคืออีลาอูกับอีฮยอนวิอีฮยอนจะเสกตายหลายรอบแล้วเนี่ย
เออเราต้องแก้แค้นนะเราจะเราไม่เป็นแล้วผู้ผู้ผู้ไอ้นี่ผู้พิทักษ์อะเราจะเป็นผู้เสพความตายและฆ่าพวกมันให้หมด
เราทำท่าแมลงมุมทำไมแมลงมุมแมลงมุม
แขนแขน
อะไรคือแมลงมุมวะ
อุ้ยใครมาวะอุ้ย
ใครอะเธอ
เธอโดนจับได้ไงเธอทำความชั่วมาหรอ
เธอเสียงคุณคุณไหมเธอ อ้าวคุณสามารถเสกแล้วเสกนางแล้ว เร็ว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 เสกแล้ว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 เสกสิเสกเสกเลยเสกเลยเสกสิเสกเสกสิ
ลืมลืมเซตลืมเซตลืมเซต
เพิ่มโลกัน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บนหัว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  อ้าว เขาเสกกระดาษใส่ฉันเขาเสกกระดาษใส่ฉันเขาเสกเพิงพจมานใส่ฉัน
นี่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 เรากูดาวเลยวิ่งวิ่ง
ศาสตราจารย์อยู่ไหนอะเขาเขามาแล้วเขามาแล้วเพิงโลกันเขาไม่ตายอะเสกแล้วเสกแล้วเสกแล้วเสกเลย
แน่จริงก็ตามเราให้ทันสิคะ
เออไม่เอาแล้วอะ ว้า
นี่ไงคะพลังเวทของ
เออ
กันแล้วเหรอคะ
น้องบี
จริงลงมา
ลงมาเลยลงมานางผีร้ายลงมา
สู้ผลได้
ลงโลกันอะไรดู โดนกูโดนกู มันโดนกูกอกี ตาจานตาจาน ตาจาน ตาจานช่วยด้วยค่ะใครว่าช่วยด้วยไอ้ ไอ้บอยปล่อยนะบอลปล่อยนะบอลปล่อยบอลปล่อย อ้าว อ้าว เกากีเป็นไรบ้างเกากีเกากีตื่นก่อนอย่าเพิ่งนอนเกากี ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
อาจารย์เข้าไปไม่ได้
อาจารย์ไม่ได้อาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์
โอ้ย โอ้ย
ฉันฝากเอาไว้ก่อนเถอะฉันจะพาเพื่อนฉันมา
อาจารย์อาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์
เป็นไรครับเป็นไรครับเป็นไร
อาจารย์มาเข้ามาผู้เสพความตายเข้ามาค่ะ
ไหน
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเมื่อกี้ลองถามอาจารย์คนนั้นดู นี่ลองถามอาจารย์คนนี้ดูด้วยค่ะเมื่อกี้ผู้เสพความตายเข้ามา
ผอผอเข้ามาผอเข้ามาครับผอ
เข้าไม่ได้
บินอ่าใช้เวทบินเข้ามาเลยครับ
เขาเป็นพจน์ค่ะเขาคือพจมานค่ะ
พจมานมาหาเหรอ
ใช่ใช่พจมานแน่ๆจำเสียงได้ค่ะต้องพจมานแน่
ๆจำเสียงได้ครับแล้วแล้วเราไปแล้วเราไปทำอะไรเขามาหรือเปล่าทำไม
ไม่นะคะ
เยี่ยมเรา
วันนั้นจำได้ว่าไปป่าต้องห้ามกันแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีเลยค่ะดูไม่ให้แมลงกัดต่อยเขาเลยอ่ะแต่เขาก็แบบล่อเราไปแล้วเขากลายร่างผู้เสพความตายก็จับเราขังเลยค่ะคือเรางงมากเลยเราก็เป็นเพื่อนกันที่ดีนะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากเลยนะคะศาสตราจารย์หยุดนะ
กลับมากลับมาเดี๋ยวนี้
อย่าทำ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 นางอย่าทำนางอย่าทำนางหยุดหยุดหยุดอย่าทำนางอย่าทำนาง
หยุดหยุดวิ่งไม่หยุดแล้ว
แล้วเรามีเรามีหลักฐานไหมที่ที่บอกว่าเขาเป็นผู้เสพนะ
มีครับแต่ว่าจะเป็นแบบพวกแก๊งแฟรี่ที่เห็นนะคะ
อืมแต่ว่าผู้เสพความตายถ้าเกิดในโรงเรียนเรามันจะต้องขึ้นปีสามก่อนไม่ใช่เหรอ
แต่เขาว่าจะเป็นผู้เสพความตายแล้วก็ปลอมตัวก็ได้นะอาจารย์
ผู้เสพความตายเขาถึงจะมาดึงตัวไปนะ
ผู้เสพเขาปลอมตัวเป็นนักเรียนเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะใช่
เขาจะปลอมตัวเข้ามาได้ยังไงครับเพราะว่า
เพราะเขาปรับปรานกุลา
เขาจะเป็นแบบว่าเอ่อนักเวทีแข็งแกร่งหรือเปล่าเขาเลยปลอมตัวได้
ไม่ไม่น่าได้นะครับผมว่าคุณน่าจะจำผิดคนหรือเปล่าครับ
พูดจริงๆแล้วพจมานเขาแล้วพจมานเขาพจมานเขาไปไหนอะคะตอนนี้ไม่เจอเขาเลยนะ
ใช่ค่ะมีจริงๆค่ะ
พจมานคือเด็กของบ้านไหนอะครับเขาเขาเขาอยู่บ้านไหนล่ะครับ
น่าจะคอลอโซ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 ปะ
คอลอโซเหรอครับ
คอลอโซปะใช่เขาอาจจะเป็นแบบเขาเป็นเขาฉลาดอะค่ะไอ้นี่นางเนี่ยมันร้ายนางฉลาดมากค่ะนางแบบนางรู้ต้องทำยังไงค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปปักปั๊มเขาเหรอหรือ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่โอ้เป็นจริงๆอาจารย์
หน้าพวกหนูดูดูตอแหลขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ก็ก็ ก็ไม่
อาจารย์มองนองตาพวกหนูค่ะพวกหนูเป็นคนที่เหมือนคนโกหกเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวเอาเอางี้เดี๋ยวพวกอาจารย์ขอไปตรวจสอบก่อนละกันนะว่าคนชื่อพจมานเขามีอยู่ในโรงเรียนเราหรือเปล่านะ
ขนาดเข้ามาในคุกอัซคาบันได้นี่มัน
ใช่เขาต้องแบบเป็นจอมมารเนี่ยเลยอาจจะเป็นหัวหน้าผู้เสพความตาย
เขาเป็นหลอดเขาเป็นหลอด
ลองลองถามลองถามอาจารย์ดาดี้ดูดิคะเนี่ยที่ใส่หมวกอะค่ะเขาเห็นนะเขาเห็นผู้เสพความตายในเนี้ย
ดาลี่
อันนี้อันนี้เขาเป็นผอนะครับเรียกเรียกดีๆหน่อยครับ
อ๋อผอดาดี้ขอขอโทษค่ะ
เราเราไม่รู้จักชื่อผอเหรอครับ
เรียกเป็นยาสีฟัน
ไอ้นั่นไงไอ้นั่น
อ่าถ้าเรียกไม่ถูกผมหักคะแนนบ้านนะครับ
ได้ถูกค่ะถูกค่ะ
อะไรดับดับอะอะไรดับดับแกนวาร์ป
เอาบริการดับดับล่ะ
แกนดับ
ขอชื่อเต็มขอชื่อเต็มของผอครับ
ศาสตราจารย์เอสกิโมจดไว้ครับ
เขาชื่อแกนแกนดับโรมานอฟปะวะ
ประโยชน์
แกนอะไรวะ
มะกมะกอนเกาดาแต่แกนดับมันปะอะไรวะใช่ปะเอาเอาชื่อเนาะมันคุ้นๆอยู่เนาะมันจะใช่เลย
แกนดับก็ได้มากอนเกาดับโอเคไป
มะกมะกอนดับเหรอได้เหรอ
ใช่
เขาชื่ออะไรวะพระพระประแดงเขาชื่อพระประแดงหรือเปล่าใครคือพระประแดงวะพระประแดงคือใคร
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เดี๋ยวคิดเร็วคิดดิคิดเร็วคิดเร็วคิดเร็ว
รู้ไหมครับ
อ๋อรู้ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะปรึกษากันอยู่ค่ะต้องค่ะขอเวลาขอตอบแบบทดเวลาค่ะชื่ออะไรวะแกนดับจริงเหรอ
บำเพ็ญประโยชน์ป่าต้องห้ามดีไหม
อ่ะนั่งรอแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเธอฉันคิดอยู่ฉันคิดอยู่ฉันคิดอยู่
ตอบไม่ได้นะ
แกนดับดาลี่หรือเปล่าใช่ปะน่าจะใช่เนาะใช่ปะใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดาลี่ไม่ใช่ดาลี่คอเกตคอเกต
คอเกตไม่ใส่หมวกอย่างนี้
รอจนเมื่อยแล้วนะ
แกนดับรับอะไรบุตองรับอะไรบุตอง
แกนดับเลิฟกูด
เออโอเคโอเค
ตอบเขาตอบค่ะเอาชื่อว่าเขาชื่อว่าแกนดับเลิฟกูดเลิฟกูดค่ะ
แกนดับ
ค่ะ
อาจารย์เอ็กคิโมครับคุมตัวไปป่าต้องห้ามนะสองคน
โอ๊ย
ไปเลยพาไปบำเพ็ญประโยชน์นะครับที่ป่าต้องห้าม
ผมเสียใจนะเนี่ยจำชื่อผู้อำนวยการไม่ได้นะ
จำได้
จำได้ค่ะแฮมมอนเหรอ
ไม่ใช่เขา
พาไปเลย
เขาชื่ออันนั้นแหละถูกแล้วแกนดาฟอ่ะแต่เขามีชื่อเต็มกว่านั้นไง
แกนดับเต็มเต็มปะ
แต่ถ้าเขาชื่อแกนดาฟจริงๆนะหนูจะลงโทษศาสตราจารย์
เขาชื่อแฮมมอนเขาชื่อแฮมมอนไม่ใช่เหรอเขาชื่อแฮมมอนเพอร์ซิวอลกูฟีบาอันแฮปปี้มิลอะไรเงี้ย
เอาแฮปปี้มิลแกนวาร์ปเออ
อ๋อแฮปปี้แมน
เหรอครับหิวเหรอแฮปปี้มิล
แฮปปี้แมนเขาชื่อแฮปปี้แมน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 
โอเคค่ะ อันนี้ศาสตราจารย์ใหญ่นะคะ ชื่อศาสตราจารย์แฮมมอนเพอร์ซิวาลวูฟิกไบอันแฮปปี้แมนแกนวาร์ปแฮปปี้แมนแกนวาร์ปแฮปปี้แมนแกนวาร์ปนะคะ
ไปพาไปป่าต้องห้ามเลยเก็บมาอย่างละห้านะครับ
เขาชื่อแฮมแฮมมอนค่ะ
ทั้งกระดูกครับ
แฮมมอนแฮปปี้แมนแฮมแกรมวาสวาช
ไม่ยอมเป็นทาสอย่างนั้น
คิดว่าจะเจ็บหรือไงไม่เจ็บ
ให้เธอพูด
ถ้าหน้าจริงก็จูบเลยสิ
เธอเธอเขาใส่ส้นสูงแล้วเธอไม่เอาไม่เอาเขาใส่ส้นสูงไม่เอาไม่จูบไม่จูบไม่จูบจูบไม่ใส่ส้นสูงได้ไหม
ถ้าหน้าจริงก็จูบไปสิเข้ามาเลย
ไปเขาโดนรองเท้าแล้วกลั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 วไปกลัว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 
บอกให้หยุดพูด
พ่อฉันจะต้องรู้เรื่องนี้
พ่อแกเป็นใครฉันไม่รู้จัก
ทุกคนมีพ่อคนเดียวโกโก้ อย่าอย่าอย่าแยก